ก็สวัสดีเพื่อนนะครับ อยู่กับผมจอร์จในช่อง โซโล่สล็อต นะครับ ก่อนรับชมคลิปเพื่อนกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วผมก็มีกลุ่มพูดคุยนะครับ กลุ่ม Lucky Time กลุ่มแชร์แนวทางพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เกมไหนเล่นง่ายแต่แจกดีก็บอกกันด้วยนะครับเพื่อนครับ วันนี้ก็มาจัดเกม Yum Yum Powerways นะครับ ของ Pragmatic Play นะ คือคอนเทนต์วันนี้ที่ผมจะมาทำนะครับ ก็คือผมจะมาลองนะ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราหมุนตันน่ะมันจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอลอง เกมนี้หมุนตันน่าจะค่อนข้างยากนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัว อืม ขอไม้ละ สี่พัน แล้วกัน โอเคครับ ไม้ละ สี่พัน คือตันเท่านั้น ตันก็คือเราจะได้ สิบสอง นะฮะ แต่ถ้าไปถึงศูนย์นี่คือเราก็เละครับ มาดูกันไม้แรกนี่มันจะมาเลยไหม ได้ ได้ไหม คืออยากรู้ว่าถ้าตันจะได้ไหมกำไรอะ ซื้อที่ สี่พัน กำไรสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย ถ้าเราหมุนตันได้อะครับ โอเคครับ มันนี้เราก็มาถึง แปด แล้ว แต่เกมนี้ก็คือว่าเรากดยิ่งเขียวมันยิ่งลดนะฮะ โอ้โห ดูดีว่ะ ไป สุดท้าย โอ้โห จบเลยเพื่อน โอ้โห ทำไมไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้แล้ว สิบสอง หมุน โอ้โห ตายแล้ว ไม้แรกแตกแบบนี้เลิกดีกว่าครับ คอนเทนต์เราวันนี้ที่เราต้องการทำนะ ประสบความสำเร็จแล้วเรียบร้อย แต่ดูกันนะ หมุนตันนี่มันจะได้ไหม แต่ความจริงถ้าเล่นแบบ Play Safe แปด หมุนสวยแล้วครับ เพื่อนๆครับ ไม่ต้องไปกดตันนะ ถ้าใครที่เล่นนะครับ ก็แค่ แปด หมุนผมว่าโอเคแล้วนะ ซื้อที่ สี่พัน มาดูกัน ว่ามันจะแตกหนัก แตกบึ้มบั้มซัมเบ้ให้แค่ไหนวะ โอ้โห สปาเกตตี้ เอ้ย อันนี้แค่หมุนแรกนะ มันเอาเรื่องแล้วนะครับ มันทำเรื่องแล้วนะ คือลาย ลายมันดีมากเลยอะ เจ็ดร้อยห้าสิบหก ถือว่าดีมากเลยนะ คูณ ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้ได้โดนัท โอ้โห สวยดิ ซูเปอร์ ซูเปอร์ กำไรแล้ว คือ คือมันง่ายจังวะ เออ เล่นง่ายนะ โอ้ มันเล่นง่ายมากครับตอนนี้ ซูเปอร์มาที่ สองพัน เราซื้อที่ สี่พัน ตอนนี้เราแทบจะได้ทุนคืนแล้วนะฮะ น่องไก่มาแบบอร่อยๆ หวานเจี๊ยบ ขอสปาเกตตี้รัวๆเลยได้เปล่า โอ้โห นี่ไงหนักอีกแล้วเพื่อน ร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบ ไม่หนักมาก ไม่หนักมาก คูณ สามสิบสาม ก็เก็บตัวคูณไปก่อน เจอคูณร้อยนะ รู้เรื่องนะ โอ้โห เฟรนช์ฟรายตัวแพงตัวนี้ เมกาไป รอดอกเซนเซอยู่นะ มีลายต่อเนื่องครับ ยิ่งพอมีลายมันก็จะยิ่งเก็บตัวคูณไปเรื่อยนะ คูณ สามสิบเก้า เพิ่มทีละสาม นี่ไง นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรวะ จำชื่อไม่ได้อะ โอเคครับ ดอกนี้เมกาได้มา พันสามร้อย สวยครับ ซื้อที่ สี่พัน กำไร สามพัน แล้วตอนนี้ คูณ สี่สิบห้า ก็เหลือหกหมุน วาซาบิ มาดิ วาซาบิ หนักแน่น เจ็ดร้อยหกสิบแปด มา ขอแค่มีลายอะไรก็ได้เอาหมด ได้มาอีกสองหมุนนะครับ พ่อครัวมาครับเพื่อนครับ เฮ้ย เอาดีนะ คือหมุนตันนี่แตกเอา เอาเรื่องอยู่นะ คือใช้ได้เลยครับ โอเค วาซาบิมา ก้อนเค้กมา ได้อยู่ เก้าพัน แล้วครับ แตกเกือบหมื่นแล้วครับเพื่อนครับตอนนี้ โอ้โฮ เต็มโคก เซนเซมาแล้วดอกนี้ คูณ หกสิบ ไปดิ จบ เลิกครับ ไม้แรกอย่างเหลือเชื่อ โอ้โฮ ไม้แรกหมุนตันเพื่อนครับ มันไม่กำไรได้ยังไงอะ แล้วได้หนักด้วยประเด็นน่ะ แบบนี้ก็เลิกได้เลยครับ โอ้โฮ กำไรเพียบขนาดนี้นะ เล่นต่อก็เดี๋ยวหมด ได้กำไรก็เลิกกันดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ ไป Sensational สวยมากๆ ดูดีสุดๆ เล่นง่ายจัด สองพันสี่ร้อย ครับ ดอกนี้ครับเพื่อนๆครับ แตกมา หมื่นเอ็ดพัน แล้วนะ ซื้อที่ สี่พัน นะครับ คูณ หกสิบสาม ตอนนี้คูณก็ไหลเรื่อยๆนะครับ ถือว่าดูดีมาก เหลืออีกสองหมุน บวยเพื่อน มีอะไรแบบว่าหนักๆไหม ได้อยู่นะ ต่อไป คูณ เจ็ดสิบสอง สปาเกตตี้อะอยากได้จัด โป Nice มาที่ แปดพัน เอ้ย แปดร้อยหกสิบสี่ ครับเพื่อนครับ อีกหนึ่งทีสุดท้ายตอนนี้แตกที่ หมื่นสามพัน เฟรนช์ฟราย ดีมาก พันสองร้อย โอเคครับ น่าจะจบแล้วมั้ง ได้เค้ก โอ้โห โอ้โฮ โคตรสุดอะ เฮ้ย แต่สูตรจัด เค ซื้อที่ สี่พัน นะเพื่อนครับ อย่าลืมนะครับ โอ้โฮ หมุนตันนี่คือแบบว่า สุด ๆ เลยอะ แตกดีมาก ๆ อะ โอ้โฮ หกพัน ครับเพื่อน ๆ ครับ ดอกนี้ครับ แตก สองหมื่น นะ เบ็ด สี่สิบ <chuckles> โคตรจบอะ โอ้โฮ เพื่อนครับ แตกสวยมากครับ พอเลย เลิกเลย กำไรเพียบครับเพื่อนครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามช่อง อยากเห็นเกมไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ มีเกมไหนแนะนำก็บอกกันหน่อย เดี๋ยวมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนครับ โอ้โฮ ดอกนี้รอบนี้แตกสวยมาก เจอกันครับ บ๊ายบาย